เราลองไปฟังความคิดเห็นของผู้ใช้จริงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ จริงๆแล้วก้อยไม่ใช่คนหน้าใหญ่นะคะ แต่ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย เอ๊ะ อายุเท่าไหร่ ไม่บอกแล้วกันนะคะ มันทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยฟู ไม่ตึงแล้วก็หย่อนคล้อยเอามากๆเลยนะคะ แต่พอว่าได้รู้จักกับลองคอสปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่า เอ๊ะ ใช้ไปสองอาทิตย์เองอะหน้าฉันตึงแล้วอะเอ๊ะฉันไม่ได้มโนไปใช่ไหม ไม่นะ แต่ด้วยที่คนรอบข้างเขาเป็นพยานอะบอกว่าหน้าฉันดีมากๆ ฉันรู้สึกว่า เอ้ย ใช่แล้วแหละ ต้องเป็นลองคลอสแน่ๆแหละ ฉันรักเขาลองคลอส
ลองคอร์สรู้สึกเลิศใช้แล้วดีกว่าสเปรย์นะ เพราะสเปรย์น้ำแร่จะไม่มีวิตามินแต่ลองคอร์สอะมีวิตามิน
จีก็ว่าโอเคมาก เวลาฉีดให้ใครแบบชอบมากเลยนะแบบว่า มันเป็นเหมือนอาหารผิวอ่ะ มันเป็นเซรั่มบำรุงผิวพรรณสเปรย์น้ำแร่อย่างอื่นมันฉีดแล้วมันก็ให้ความชุ่มชื่นแล้วหาย แต่อันเนี้ยชุ่มชื่นแล้วก็เหมือนเซรั่มเข้าไปในผิวเรารู้สึกว่าอาหารผิวอะเข้าไปหาผิวเราแม้กระทั่งเราแต่งหน้าแล้วที่สำคัญแต่งหน้าทนมากเหงื่อออกน้อย
ใช่ติดทน
ใช่แล้วดูเป็นเขาเรียกว่าหน้าดูใสๆตลอดล่ะ
ลองคอร์สสะดวกดีครับ เพราะว่าปกติเป็นผู้ชายก็ไม่ค่อยชอบดูแลตัวเอง แต่พอเจอลองคอร์สเนี่ยแค่พ่นเช้าแล้วก็เย็น แค่นั้นก็ผิวหน้าดีแล้วครับ ไม่ลำบาก ไม่ต้องใช้อะไรให้ยุ่งยาก ขวดเดียวอยู่ครับ